ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม TiGer Immortal นะครับ ในเกม Grounded นะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับจะมาเปิดตัวบ้านใหม่นะครับทุกคน อ่า เปิดตัวบ้านใหม่ครับ กับเพื่อนผมนะฮะ เพื่อนทักทายคุณผู้ชมหน่อย
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีทางนี้เฮียงผ่านดีทางไหน
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ โอเคฮะ ก็ จะมาเปิดตัวบ้านใหม่นะครับ อ่า เราใช้เวลาสร้างกันประมาณ สองเดือนนะฮะทุกคน สองเดือนเต็มๆนะฮะ สองเดือนกว่าๆนั่นแหละประมาณนั้น นี่ครับบ้านใหม่เรา นี่ฮะใบไม้เนี่ยครับ
ใช่แล้วก็ที่ที่ที่นอนโง่ๆเนี่ยครับ
ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่นะครับทุกคนนะ นี่ครับทุกคน แต่แต่ นี่เห็นไหมฮะ นี่ครับ บ้านหลังใหญ่เลยครับ มาเพื่อนไป เราไปรีวิวบ้านให้ทุกคนดูกัน อ่ะ มาทะเลาะกับตัวอะไรวะ
โอ้ เออทะเลาะกับแมลงอยู่
เอาแม่งเลย เออ นี่สองทีเรียบร้อย ไม่ต้องเก็บด้วยของฟูแล้ว <laughs> เทพแล้วเทพแล้ว
ไปบ้านดีกว่า หน้าไม้ทีปะล่ะ
มาฮะทุกคน ไป
หน้าไม้ทีปะล่ะ
ฮะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ใช้แน่นอนไม่ต้องห่วง <laughs> ไปเราพาทุกคนไปดูบ้านกัน นี่ครับ เดี๋ยวเริ่มจากหลังเขียวก่อนนะฮะ หลังนี้เลยครับทุกคน <coughs> นี่ อันนี้คือสไปเดอร์นะ ที่กระโดดไปชั้นสองนะครับ แบบว่าเราไม่อยาก เข้าอันนี้นะฮะ โอเค นะ เพื่อนผมโดดไปแล้ว นี่ครับ
พามาดูห้องนอนก่อนก็ได้นะห้องนอน
<coughs> เดี๋ยวดูชั้นล่างก่อนนะ อันนี้เป็นโซน เตาเผานะฮะ ก็คือแบบ ย่างเนื้อตากแห้งนะครับ อ่า อันนี้ก็พิปรุงน้ำยานะทุกคน ปรุงน้ำยานะครับ แบบว่า ใส่ เป็นเครื่องดื่มครับ สร้างเครื่องดื่มขึ้นมานะครับ มันต้องจะมันจะมีสูตรเฉพาะอะ แต่คือผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่เรื่องสูตรพวกนี้ อันนี้ก็คือเครื่อง เอ่อ ทำ ยังไงอะ ทำสลิงนะ หรือว่า มันแบบประหยัดวัตถุดิบให้เราคราฟอะครับ เนี่ย ประมาณนี้ อันนี้ไว้ทำสลิงได้ครับ คราฟอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็ทำเชือกได้ครับ แบบว่า กดใช้ไง กดเก็บมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็เอามาวางไว้อะ มันก็จะหมุน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูแป๊บนึง แป๊บนึงผมทำให้ดู เดี๋ยววะ อืม อะไรวะ ไม่ใช่อันนี้ มีหญ้าแห้งเหรอวะ อ่า เจอแล้ว นี่นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ นี่ มานี่เลยฮะ
ให้มานั่งจิบกาแฟก่อนก็ได้
เพื่อนเราสงสัยว่างจัด นี่ครับอ่านี่มีเครื่องว่างพอดีครับทุกคน อันนี้แหละฮะ ก็เราก็คลิกไปครับ ใส่ปุ๊บ เห็นไหมเครื่องก็จะทำงานแล้วครับ แล้วเราก็จะได้ เอ่อ จะได้ไอ้นี่มาเป็นเชือก ก็คือเราไม่ต้องมานั่งคราฟอะเราไม่ต้องไปนั่งเก็บไอ้เนี่ย
เชือกเหรอ มันเอาไว้ทำอะไรเชือกอะ
ไอ้ ทำได้หลายอย่าง ในในเชือกเห็นไหมทุกคนเนี่ย เนี่ยครับสัญลักษณ์เชือก อ่า นี่แหละครับ คือเราใช้แค่แผ่นเดียวเราก็คราฟได้เลยครับ แค่รอฮะเองไม่ต้องไปเก็บหลายใบแล้วก็คราฟนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นราวตากแห้งไปเลย อันนี้ก็คือโคมไฟนะทุกคน ที่สร้างมาจากหิ่งห้อยนะครับ หิ่งห้อยก็ค่อนข้างหายากนิดนึงนะฮะ มันจะ
นี่ตรงนี้มีแต่ของดีนี่ตรงนี้
มันจะมาตอนคืน อันนี้เป็นโซนอาวุธนะทุกคน อ่า มีค้อนเวลสองนะครับ มีหอกสร้างมาจากผึ้งนะฮะ แล้วก็ธนูสร้างมาจากแมงมุมนะครับ อืม นี่ก็เป็นพวกชุดที่เราเอาไปใช้กันนะครับทุกคน ส่วนนี้ก็คือแมลงที่เราไป ฆ่ามาหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ เอามาทำสตาฟไว้นะครับ อ่า เป็นคอลเลกชันสวยๆนะฮะ อ่า อันนี้ก็โซนชุดประดาน้ำครับทุกคน เอาไว้ไปบุกเบิกใต้น้ำกันนะครับ นี่ก็เป็นมดทหารนะ อ่า ผม เอ่อ ไปฆ่ามานะครับ แล้วก็มาสตาฟไว้นะครับ ตั้งโชว์ในบ้าน โอเคครับ เราไปดูชั้นสองกันเลยทุกคน ชั้นนี้หมดแล้ว อ่า
ชิวจังเลยอ่ะ
อันนี้ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือเห็ดนะฮะ มันคือเห็ดครับ ก็คือเราสามารถเก็บแล้วก็ ปลูกใหม่ทันทีนะครับ อ่า แต่ผมไม่เก็บนะ เพราะว่าอาหารผมมีฟูลแล้ว เยอะแล้ว อันนี้ก็ไม้ครับ เก็บไม้เอาไว้เผื่อเราใช้งานอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นน้ำถังน้ำครับ ที่ว่าเราตุนเอาไว้นะครับ เวลาเราน้ำเราหมดเราเอามาจากในนี้ได้นะฮะ นี่ก็คือเอ่อที่ตักน้ำค้างครับทุกคน แต่ เราสามารถมากินน้ำจากนี้ได้ครับ อ่า เดี๋ยวผมกินให้ดูเลย นี่นี่นี่ อ่า เพื่อนผมแดกไปแล้ว นี่นี่ <laughs> โอเคครับ ส่วนนี่ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นแบบ
ชั้นสองชั้นสอง
ทาง ทางที่สร้างขึ้นมาเอาไว้ดูชมวิวเฉยๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูบ้านชั้นสองครับทุกคน ตลก ตลก
นี่โซฟาโซฟา
อันนี้โซฟาครับ
นั่งชิว
สามารถ เราสามารถนั่งได้ครับ นี่นอนนอน อ่า นอนนอนครับนอน โอเค ให้กดยกเลิกไงวะ
กดนั่งไงกดนั่งไง
อ๋อ ได้ได้ได้ละ
ไปไปไปนี่นี่
อ่า อันนี้คือเป็นโซนห้องนอนครับทุกคน นี่ อันนี้คือเอาที่ที่แบบแต่งตัวนะครับ แบบชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อันนี้ชุดมดนะฮะ
นี่เตียง
มันไม่ใช่ชุดนอนนะครับ
นี่ นี่เตียงผมครับนี่เตียงผม
อันนี้ก็เตียงผมนะฮะ ส่วนอันนี้ เอ่อ ผมน่าจะเก็บช็อกโกแลตเอาไว้นะทุกคน <laughs> ช็อกโกแลตมันหายากมากเลย อ่า นี่ก็เป็นกล่อง หีบครับ เอาไว้เก็บของไม่มีอะไร ไปดูชั้นสามครับ
มีชั้นมีชั้น
บ้านใต้หลังคาทุกคน อ่า บ้านใต้หลังคาครับ นี่ อ่ะผมเปิดมุมมองนี้ให้ดูครับ นี่ครับ เห็นไหม อันนี้คือมันตายแล้วทุกคนเห็นปะเนี่ย ต่อยเนี่ย มันตายแล้วครับ ผมจับมาสตาร์ฟไว้นะ อ่า นี่ก็เป็นเต็นท์นอนแบบฉุกเฉินครับ ไม่มีอะไรแบบเล็กๆนะ นอนห้องใต้หลังคา อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นทางออกไป เอ่อ สำหรับบุกเบิกนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น เป็น เป็นเรือที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ เอ่อ แป๊บนึงนะทุกคน เมื่อกี้มันมืดนะครับ ผมก็เลยไปนอนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปทานข้าวก่อนนะแป๊บนึงนะ อ่า ทานข้าวครับ เนื้อ เนื้ออะไรนะ เนื้อ เอ่อ เนื้อด้วงย่างนะครับทุกคน นี่ครับ เราสามารถมากินน้ำได้ไม่อั้นเลยครับ โอเคฮะ มา เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ครับ อันนี้ก็ขึ้นได้นะ อ่า ทางนี้ขึ้นได้นะครับ อ่า ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ เนี่ยมีแมลงสตาร์มาด้วยเห็นไหม ตรงนี้เป็นแมลงระเบิดนะทุกคน ค่อนข้างโหดนะฮะ อันนี้ก็คือทางไป เอ่อ ที่ไหนก็ได้นะครับ แบบว่าเป็นสลิงนะฮะ โหนไปที่ไหนก็ได้ทุกมุมโลกนี้นะฮะ คือคือผมสร้างเอาไว้นะครับ เดินทางไปที่ไกลๆได้โดยที่เราไม่ต้องอยู่บนดินนะครับ เราอยู่บนฟ้านะครับ อ่า ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมมารีวิวให้ดูครับ อ่า ส่วนกระไดนี่ก็เหมือนกันครับ ก็คือถ้าเราขี้เกียจเดินอ่ะ เราก็มาเหาะตรงนี้ขึ้นไปได้ครับ เราไม่ต้องเดินกระไดฮะ ผมเลยสร้างคู่กันไว้นะครับ โอเค เพราะว่ามันค่อนข้างจะขึ้นยากนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคครับ ได้เดี๋ยวเราพาไปดูเรือนะครับ
นี่แมลงแมลงตัวนี้ด้วยนี่
ฮะ
แมลงแมลงแมลง
อ๋อ อันนี้คือ ใช่ใช่ อันนี้คืออะไรนะ มันชื่อว่าอะไรนะ ไอ้ตัวเนี้ย
จำไม่ได้ว่ะมันเยอะเกินเออน่าจะเป็นหิ่งห้อยแหละ
หิ่งห้อย เออหิ่งห้อย หิ่งห้อยครับ ก็คือกลางคืนนะมันจะมีแสงตรงตูดเนี่ยฮะ เออ มันตายแล้วมันก็ยังมีแสงอยู่ครับผม โอเคครับ ไป ไปดูเรือกัน จ้า นี่ อันนี้คือเรือครับทุกคน เรือฮะ อืม เป็นไง สวยไหม นี่คือสลิงนะ โหนมาจากที่อื่นนะครับ ก็คือเราโหนกลับมาที่เรือก็เหมือนกลับบ้านตัวเองแล้วครับ แต่ผมทำเอาไว้นะ เวลาไปฝั่งตรงนู้นนะครับ ก็แต่ขึ้นไปดูชั้นบนครับทุกคนว่าเป็นยังไง อ่า นี่ครับ อันนี้คือเป็นระเบียงนะฮะ ระเบียงชั้นสูงสุดนะครับ อ่า สวยไหมฮะ นี่เป็นไง อ้าวเพื่อนอยู่ข้างบนเหรอ <laughs> อ่าครับอันนี้คือห้องใต้หลังคานะฮะ
ใช่ใช่ใช่ลองมา มุมมองข้างบนมุมมองข้างบน
ห้องใต้หลังคาของเรือนะครับ เป็นไง สวยไหม มีมองเห็นด้านหลังด้วยนะทุกคนเห็นไหม อ่า โอเคครับ มา เดี๋ยวเราไปห้องใต้ดินของเรือกัน เอ้ย ไหนวะ ทางนี้ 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 อ่า นี่ครับ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ <laughs> <laughs> ห้องเยอะนะนี่ครับ นี่คือใต้ดินของเรือนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ อันนี้ก็คือเป็นห้องเหมือนห้องนอนนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อเตียงมานะครับ <laughs> ยังไม่ได้ขนเตียงขนอะไรเข้ามานะครับ ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ทุกคน อันนี้ก็คือไม่ต้องตกใจ อันนี้คือเห็ดครับ มันโตแล้วมันทะลุเข้ามาในเรือ
นี่
<laughs> ครับ
อีพีแรกนี่เรากลัวมากเลยตัวเนี้ย <laughs> เรามาดู
แน่แน่แน่ใช่ ตัวนี้คือถึกมาก
ตอนนี้
แรงมาก
ตอนนี้เป็นโมเดลติดบ้านไปแล้ว
ใช่ เราสตาร์ฟไว้ อันนี้คือโซฟานะ ลองนั่ง นี่เป็นไง นั่งได้ นั่งได้ โอเคฮะ อันนี้ก็เป็นชุด ชุดด้วงนะ ก็คือชุดจากที่ทำจากแมลงนี่แหละครับ ก็คือที่พวกผมใส่กันอยู่เนี่ยแหละฮะ อ่า ถึกมาก
จะลองใส่ดูลองใส่ดู
นายก็ใส่อยู่แล้วเนี่ย
ใส่หัวไงส่วนหัว
อันไหนไหนใส่ใส่ดิ ไหนอะ อันนี้มันชุด ชุดบอส เออ
นี่ไง
เออ หันหน้าหันหน้าหันหน้ามา เออ เป็นไงทุกคนสวยไหมนะเท่นะครับ อันนี้เป็นชุดมันนะฮะ เออ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูห้องตรงกลางเครื่องครับ นี่ เหมือนห้องเครื่องนะ คือแบบเราตั้งใจสร้างเป็นห้องเครื่องนะครับ เออ มีชั้นบนด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผม ขึ้นทางไหนวะลืม อ๋อ นี่นี่นี่ครับ นี่นี่ อ่า นี่คือห้องเครื่องนะฮะ ตัวเปิดมาก็เป็นอย่างนี้เลยครับ เห็นไหม อ่า โอเค ปิดให้เรียบร้อยเหมือนเดิม มาครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะฮะ นี่ โซนนี้ก็คือ จะเป็น เอ่อ อันนี้คือเรายังสร้างไม่เสร็จนะฮะตรงนี้
ใช่เราจะขยายเพิ่มนะ
ใช่ อันนี้คือเห็ดที่เราปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะครับ ต้นนี้ใหญ่มากนะทุกคน เห็นปะ ใหญ่มากเลยนะครับ
โอ้
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรอ่ะเพื่อน ยิงอะไรเนี่ย
กระสุนพิษ
เอ้ย เดี๋ยวตาย ตายไม่เอา นี่คือน้ำ น้ำเต็มเลยทุกคนไหม น่ากินไหม อ่า น่ากินไหม เต็มเลยนะครับ อืม เฮ้ย เลือดลด เลือดลด เลือดลด
ติดพิษติดพิษ
อ่า โอเคครับ นี่ก็เป็น อ่า อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวโซนสัตว์เลี้ยงนะ แล้วก็ฟาร์ม ฟาร์มเห็ดนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูนะครับ อ่า ให้ดูรอบๆก่อน นี่ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นโซนรอบเรือนะ ก็คือผมสร้างเอาไว้นะ พาไปดูครับ เห็นไหม นี่เป็นระเบียงนะฮะ ก็คือแบบเผื่อเรือมีปัญหาตรงไหนพังเนี่ย เราจะได้มาซ่อมได้ครับ ตรงนี้ อืม ใช้เวลาประมาณสองเดือนนะฮะ
เดี๋ยวอีพี อีพี ต่อต่อไปเราจะไปลุยใต้น้ำกันนะ
ใช่ครับ อันนี้หลังเรือทุกคน เป็นไงหน้าต่างยังเยอะเลย อ่า โอเคครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนาะ อันนี้คือห้องข้างล่างนะครับทุกคน นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่า นี่ครับ ก็คือทะลุอีกทางหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นทางที่ผมใช้บ่อยมาก เขาจะมีของเต็มเลยฮะที่เราแบบเก็บเอาไว้นะครับ อ่า
ใช่
นี่ก็โต๊ะคราฟนะ สามารถ คือถ้าเราเอากล่องมาวางติดกับโต๊ะคราฟเนี่ย เราก็สามารถคราฟได้เลยครับ ไม่ต้องเอาของมาไว้ที่ตัวแล้วก็มาคราฟครับ มันจะเชื่อมต่อพอดี อันนี้ก็คือห้องนอนเล็กๆนะทุกคน แต่เป็นห้องนอนเล็กๆนะครับ
ไปฉุกเฉิน
มาฉุกเฉินมานอนได้ครับ แต่
ใต้ดินใต้ดิน
โอเคครับ เดี๋ยวไปดู อ่ะ ผมยังไม่ได้ดูตรงนี้เลย
อ๋อดูแล้ว
โซนนี้ครับโซนนี้ก็เป็นที่ว่างนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาอะไรมาไว้นะครับ เนื่องจากว่าสร้างมาใหญ่มาก <laughs> มันยังไม่มีอะไรต้องรอ เดี๋ยวต้องรออัปเดตเรื่อยๆฮะ อาจจะมีอะไรใหม่ๆมาวางไว้นะครับ อืม อันนี้ก็คือเป็นชั้นล่างครับ ชั้นล่าง อันนี้ก็เป็นโซนเห็ดนะครับ ปลูกเห็ดไว้แบบกินเห็ดนะฮะ
นี่ก็ปลูกต้นไม้นะตรงนี้
อ่า ใช่ เป็นเห็ดที่เอาไว้กินนะครับ
นี่นี่นี่
ตรงนี้นะฮะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนเนี่ย
นี่ปลูกต้นไม้
อ๋อ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือเอาไว้เป็นวัตถุดิบคราฟนะครับ พวกหญ้าแห้ง หญ้าเขียวอะไรพวกนี้นะคือเราไม่ต้องไปหาข้างนอกนะครับ
อ่า ตรงนี้ก็ เป็นวิวอีกที่หนึ่งนะมองได้ด้วยสบายตา
อ๋อ นี่มีน้ำตลอดฮะน้ำจะมีดับตลอดฮะ
อ่ามีน้ำด้วย
อันนี้น้ำธรรมชาติ
ใช่
อันนี้ก็คือโซนหน้าบ้านเรานะ โอเค ตรงนี้เป็นระเบียงนะครับ อ่า นี่ครับ เป็นไง มีห้องรับแขกสวยๆ อ่า นั่งนั่งนั่ง นั่งได้เป็นไง
นี่เอาไว้เอาไว้ดูวิวดูน้ำ
ไว้ดูวิวนะครับ นั่งชมวิวกันนะครับทุกคน
จิบกาแฟ
ใช่ ก็ข้างล่างนะครับ จะเป็นห้องนะครับ ห้องห้องหนึ่งนะครับ แบบว่าเอาไว้แบบ เอ่อ เผื่อเราแบบแอบ แอบ แอบแฟนมาอยู่ในนี้ก็ได้นะ <laughs> อ่า เอาเมียเก็บมาอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
ไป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  ไปไปไป
อ่า
ไปเถอะไปเถอะ
ตัวนี้เป็นหลังบ้านนะครับ เป็นโซนหลังบ้านแล้ว เป็นระเบียง เป็นระเบียงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อืมไม่มีอะไรแล้ว
ทางนี้ก็จะไปตรงตรงนู้นได้นะนี่ทางนี้
นี่เห็นไหมฮะ ประตูเปิดเชื่อมกันหมดครับ ส่วนทางนี้ที่ข้ามแม่น้ำนะฮะ
ทางนี้ทางนี้
สะพานนี้ก็คือ มันจะมีศูนย์วิจัยอยู่ทุกคน อ่า เดี๋ยวผมพาไป มีศูนย์วิจัยอยู่นะครับ ระหว่างทางก็จะเป็นพวกกล่องนะฮะ เป็น เอ่อ อะไรเงี้ย
ไฟ
ตู้เซฟนะครับเก็บของนิดนึงเล็กๆ
ไฟทาง
อ่า วิ่ง วิ่งยาว วิ่งยาว ก็โดดละ อ่า เราไม่ต้องไปลำบาก ดำน้ำข้าม ข้ามนะครับ คือเราสามารถทำทางมาแล้วเนี่ย อ่า นี่ครับ จะเป็นศูนย์วิจัยประมาณนี้ครับ แบบเราเอาอะไรมาวิจัยเรียนรู้อะไรเงี้ยครับ อืม โอเค โอเค เดี๋ยวผมพากลับ เฮ้ย เดี๋ยวพาไปดู เอ่อ โซนสัตว์เลี้ยงนะทุกคน แล้วก็สวนเห็ดนะฮะ ที่เราปลูกกันเอาไว้นะครับ สังเกตไหมบนฟ้ามันจะมีสลิงเต็มเลยนะ ก็คือเราจะไปไหนก็ได้นะทุกคน อ่า โหนไปไหนก็ได้ครับ
นี่ใต้ใต้ท้องเรือนี่
อืม อ่านี่คือใต้เรือเรานะครับ
ใต้ท้องเรือเนี่ย
<laughs> ใต้ท้องเรือ ใต้ท้องเรือ ค่อนข้างใหญ่นะฮะ อืม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะฮะ นี่ครับ อ่า นี่ก็เป็นอีกทางเข้านะ แต่เป็นโซนข้างหลังนะครับ ปกติแล้วเราจะเข้ามาจากทางบ้านตรงนั้นนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นระเบียงท่าน้ำครับ ไม่มีอะไร เอาไว้แบบเราเป็นที่เริ่มต้นของการดำน้ำลงไปข้างล่างนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูสัตว์เลี้ยงกันครับ นี่ประตูเป็นไง เปิดมาก็เศร้าเลยครับทุกคน เป็นไง สัตว์เลี้ยงที่คือที่เคยเป็นของเราแล้วเขาก็เสียชีวิตไปนะครับ ไอ้ตัวเขียวๆนี่คือแบบเลี้ยงยากมากทุกคนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เออ แล้วมันก็ตายนะครับ
ผมจะให้อาหารนะ
อืม
ผมให้อาหารแป๊บ
เออเดี๋ยวผมให้อาหารแป๊บ ดื่ม
เอาเลยกินกันเลย
วิธีให้อาหารก็ทิ้งไว้กับพื้นเนี่ยทุกคน เนี่ยเห็นไหม อ่า โอเคครับ นี่ครับ นี่คือบ้านสัตว์เลี้ยงนะครับ กดเข้ามาปุ๊บมันก็จะบอกที่อยู่สัตว์เลี้ยงนะว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ละตัว แต่ละตัวก็จะมีชื่อบอกนะครับ มีวันเวลาบอกอายุบอกนะครับว่าเป็นอยู่มากี่วันแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ กี่สัปดาห์นะฮะ นะครับ มันจะชี้ว่าภาพมันจะบอกว่าอยู่ที่ไหนนะครับ อ่า นี่ครับ อ่า ไอตัวนี้ก็อยู่ตามกำแพงครับ <laughs> อันนี้เนี่ยอยู่นี่ไงครับ <laughs> อยู่ในบ้านเห็นไหมทุกคนเนี่ย <laughs> นี่ครับ อ่า อันนี้คือเพื่อนผมกำลังลูบหัวอยู่เห็นไหม อ่า อันนี้ก็กำลังวิ่งมาครับเห็นไหมอ่า ตัวสุดท้ายครับ เนี่ยมันอยู่ที่เดียวกันหมดเลย เราก็สามารถเล่นกับเขาได้นะ เล่นกับน้องได้คือลูบหัวอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม แน่ น่ารัก
แต่เดี๋ยว อีพีต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลองจับให้ดูก็ได้
โอเคครับ เอ้ยนี่ใครวะ
ไม่รู้อะ
เอ้ย ไอ้นี่มันหลงเข้ามาไหม เอามาเลย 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 เออ เอามาเลย
เรียบร้อยใครเปิดประตูทิ้งไว้เปล่า
ไม่มี ไม่มี มัน มันน่าจะบั๊กเข้ามาแล้วมั้ง
ก็เดี๋ยว อี พี หน้า อี พี ต่อไปเดี๋ยวเราก็ทำให้ดูก็ได้ว่าการจับมามันจับมายังไงมีขั้นตอนวิธีการยังไง
ได้ได้ครับผม อันนี้ก็คือเตานะครับทุกคน เตานี่ค่อนข้างสร้างยากมากเลยนะทุกคน เพราะว่าวัตถุดิบค่อนข้างหายาก หายากนะครับ เพราะว่าหินสีแดงนะ มันจะ drop แค่วันละสองก้อนนะทุกคน สองหรือสี่ก้อนแหละจำไม่ได้น่าจะสี่ก้อนนะค่อนข้างหายากก็คือเตาเนี่ยเอาไว้คือเราใช้อาหารนะครับ อาหารมาทำเป็น กำแพงนะครับกำแพงนี่สามารถสร้างเป็นปราสาทได้ทุกคน อ่า อันนี้คือ อาหารที่เราทำมาแล้วนะครับ ก็ อยู่หลังเตาเนี่ยฮะมันก็จะคราฟได้เลยครับอ่า อันนี้ก็คือที่ทำอาหารนั่นเอง นะฮะนี่เป็นอาหารสีเขียวนะครับอืม อ่ะรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ใส่ไปนะ <laughs> วิธีการหาอาหารใส่เครื่องนี้นะครับ เพื่อให้ได้เอามาเป็นถ้วยนี้ฮะแล้วก็มาเก็บใส่นี่แล้วก็มาผลิตเป็นกำแพงในเตานี้นะครับ ก็คือ เราต้องมาทำเห็ดเนี่ยเดี๋ยวพาไปผมพาไป อ่า เพื่อนๆปิดเปิดประตูระวังนะเว้ย นี่ครับอันนี้คือเห็ดนะฮะที่เรา ปลูกกันเอาไว้ครับคือตัดได้เลยครับ ใช้ขวานเนี่ยครับขวานสองเนี่ยตัดได้ฮะแต่ผมไม่ตัดนะ เพราะว่ามันใช้เวลาโตเป็นวันนะครับทุกคนเป็นสัปดาห์นะฮะ อ่า หลายชั่วโมงอยู่นะครับนี่ครับคือสวนเห็ดของเรานะฮะพาไปชมกันครับ นี่ฮะ นี่ก็ทะลุได้นะแต่ผมไม่เปิดนะครับอ่า ก็คือแบบตัดหมดนี่นะฮะแล้วก็เอาไปยัดใส่เครื่องแล้วก็ใส่เตานะครับก็คือเราจะได้กำแพงจำนวนมหาศาลนะฮะกำแพงก็แบบนี้เลยครับเนี่ยเอาไว้สร้างปราสาทได้นะครับ หรือสร้างบ้านสวยๆเลยครับตามสไตล์เราเลยฮะแต่ผมไม่ได้ทำนะครับปราสาทอะ <laughs> ยังไม่ได้สร้างนะครับเพราะว่า หลังคาค่อนข้างหายากครับไอ้มันทำมาจากขนนกอะก็คือขนอีกาทุกคน ขนอีกาค่อนข้าง drop ยากมากเลยครับอืม นี่ก็เป็นประตูนะฮะอ่าอีกทางหนึ่ง
เดี๋ยวอนาคตข้างหน้านะ ตรงนี้อาจจะอาจจะเต็มนะ นี่นี่
อ่าตรงนี้อาจจะสร้างอะไรเพิ่มนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ทำแต่ว่ามาเพื่อนเดี๋ยวผมพาไปมานี่มานี่ตามมาตาม
อ่าใช่ ใช่ใช่ น่าจะยาว น่าจะยาวไปกันตรงนี้แหละ สร้างอะนะ
ใช่ปราสาทนะผมคิดว่า อืม ยังไม่ทำนะครับแต่ว่าผมดูที่ทางไว้แล้วนะครับ ว่าจะสร้างบนต้นไม้นู่นนะฮะแต่ว่าคงต้อง ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานะครับ วันนี้ก็เล่นมาสองเดือนแล้วนะค่อนข้างสร้างรายละเอียดมากเลย สองเดือนกว่าๆนะเพื่อนเนาะ
ใช่ ประมาณนั้น
ใช่อันนี้ก็ขึ้นได้เลยนะครับเพราะว่าแบบต่อจากต้นไม้เนี่ยแบบเราไปขี้เกียจเข้าประตูอย่างเงี้ยเราขึ้นตรงนี้ได้เลยครับอ่า ส่วนตรงนี้ก็มันจะเป็นกระไดนะทุกคนอ่า กระไดยังไงเดี๋ยวผมให้ดูแบบ นี่เห็นนี่ไหมทุกคนนี่นี่นี่ อ่าโหลดมาปุ๊บนี่แล้วก็ปีนนะฮะ แล้วก็โดดอีกทีหนึ่งขึ้นมานี่ครับอ่า แล้วก็ปีนขึ้นมาอีกทีครับปึ๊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 บ นี่ครับขึ้นมาข้างบนแล้วฮะเป็นไง โอเคครับทุกคนก็ ประมาณนี้นะครับ บ้านที่เราเพิ่งสร้างกันนะฮะ อืม สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน
อ่า อี พี หน้าก็อาจจะมีไปทำอะไรสนุกสนุกตื่นเต้นตื่นเต้นอีกเยอะเลยครับ
ใช่ครับ ก็ คลิปหน้านะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป สู้กับบอสนะครับ ทุกคน บอสแมงมุมนะฮะ แป๊บนึงนะผมพาให้ดู นี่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  อันนี้ครับ นี่ครับ คือถ้าเราไม่ขึ้นกระไดนะ เราก็มาขึ้นนี่ แต่ขึ้นนี่มันจะค่อนข้างยากครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเช็คของแป๊บ เตรียมร่มไว้ยัง โอเค ร่มเตรียมพร้อมแล้วนะฮะ
โอเคเดี๋ยวผมลองขึ้นบันไดไปดูนะ
โอเคครับ อ่า นี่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  เอาอย่างนี้ดีกว่า เออ นี่นี่ครับมา เรียบร้อย <laughs> ดิ้ง โอเคครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ปึ๊บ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  เอ้ย ล่วงล่วง <laughs> เดี๋ยวได้นะ เฮ้ย ล่วง <laughs> เอาใหม่ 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 แป๊บนะทุกคน แป๊บแป๊บ มันผิดพลาดทางเทคนิค ผมบอกแล้วว่ามันขึ้นยาก <laughs> แป๊บนึงนะฮะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
แป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเอ้ย มันขึ้นยากว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ได้แล้ว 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 นิดนึง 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 เอ้ย โอเค ครูปีนกระไดดีกว่า <laughs> โอเค ได้มาครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ อย่างว่าไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับ ก็คือ ค่อนข้างขึ้นยากนิดนึงนะฮะก็มันจะโผล่มาตรงนี้นะทุกคน
นี่นี่นี่มามาตรงนี้มาตรงนี้
แล้วก็เด้งมานี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย อ่ะ นี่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  สมมติเรามาสุดท้ายใช่ไหม อย่างนี้เลยครับ นี่นี่นี่ เด้งมาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ มาอย่างนี้ครับ <laughs> อันนี้ครับ
อ่า
อ่าอันนี้ก็คือ
ส่วนในสายพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายอีกทีนึงก็ได้ว่าตรงไหนไปไหน
ใช่ครับสามารถไปได้ทุกที่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะ ผมจะพาทุกคนไปที่ บอสแมงมุมนะฮะ ก็คือโหด เป็นอสูรที่โหดที่สุดในโลกนี้แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสู้กันว่าเราจะสู้กันได้ไหมนะครับ อ่า น่าจะเป็นข้างหน้านี่ครับ เส้นนี้ฐานทัพรังบอสใหญ่นะครับ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน
อ่าเดี๋ยวก่อนก็ปิดคลิปเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูมาที่มาทางนี้
ฮะฮะ
อันนี้มาทางนี้
อะไรอ่ะ
มีร่มมีร่มอะไรอ่ะ
มีมีแล้วมีแล้ว
อ่าไปไปโชว์โชว์ผู้ชมหน่อยไป
ไป หนึ่ง สอง สาม มา ปึ๊บ เออ เป็นไง เดี๋ยวผมลองปล่อยล่มนะ ดิ่งไปเลยครับ มาแล้ว แซงเพื่อนมาแล้ว ฮึบ กลาง เรียบร้อย <laughs> เกือบแตก เออ
ผมยังโหนอยู่ข้างบนอยู่เลยลองลองดูดิ
เดี๋ยวนะ <laughs> ปล่อยมาเลย ปล่อยมาเลย โอเคครับ ก็ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ TiGer immortal ลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย